ตอนคนที่ยังไม่เกิดมาก็เป็นเซลล์แต่ไม่มีแขนขาอยู่ในท้องแม่ แขนขาเขาก็งอกออกมาจากนั้นก็ออกจากท้องแม่เป็นเด็กจากนั้นก็เป็นวัยรุ่น แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็แก่จากนั้นก็ป่วยแล้วก็ตาย ตอนตายไม่กี่ชั่วโมงมันก็ไม่มีอะไรนะพอนานๆเข้าน้ำหนองก็เริ่มไหล ไหลตาก็ทะลักออกมาทะลักออกมาสมองก็ทะลักออกมาหัวใจก็ทะลักออกมา เลือดก็สาดกระเซ็นเลยหนังนี่ก็เหี่ยวแล้วก็เลือดก็สาดเซ็น สุดท้ายก็เหลือแต่กระดูกก็มีพวกสัตว์มาคาบองค์พระสุดท้ายก็เหลือแต่ธุลี
Buddham Sharanam Gacchami. Dhammam Sharanam Gacchami.